บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยนามของพระองค์อัลลอฮ์ ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาเสมอ วัดดุฮา สาบานด้วยเวลาสาย วัลไลลิอิซาซะจา และสาบานด้วยค่ำคืน ที่มืดมิด มาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลา ผู้อภิบาลของเจ้า ไม่ได้ทอดทิ้งเจ้าหรอกมุฮัมมัด วะมากอลาแล้วก็ไม่ได้โกรธเคืองเจ้าด้วย หนึ่ง อัลลอฮ์สาบานทำไม และ ทำไมสาบานด้วยเวลาสายด้วยเวลาค่ำคืนที่มืดมิด เราจะสาบานอย่างนี้บ้างได้ไหม อ้าว ดูรายละเอียด ซาบะบุนนุซูล สาเหตุ ที่อัลลอฮ์จะสาบานในเรื่องนี้นั้น อิสตาการอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะลัมยะกุมไลละตัยน์เอาซะลาซัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นทุกข์ เพราะว่า ในช่วงนั้นอัลลอฮ์กำลังประทานบทบัญญัติศาสนามาให้กับรอซูลเรียกว่าอัลลอฮ์กำลังลงวะฮีให้กับรอซูล ให้ยิบรีลนำบทบัญญัติศาสนามาให้รอซูลอยู่ตลอด พอมาระยะนั้น2 คืนผ่านไปยิบรีลก็ไม่มา3 คืนผ่านไปยิบรีลก็ไม่มา ฟายาอัตอิมรออะตุนวะยะอุมมุญะมีน ก็มีหญิงคนหนึ่ง ได้มาหาท่านรอซูล หญิงคนนี้ มีนามว่าอุมมุญะมีน ซึ่งแปลว่าเจ้าแม่แห่งความงาม คนนี้คือใครอิมรอตุอบีละฮบินคือเป็นภรรยาของอบูละฮับ ภรรยาของอบูละฮับตามประวัติศาสตร์เป็นคนสวยแล้วก็ ชื่ออุมมุญะมีนเจ้าแม่แห่งความงามเนี่ย ฉายาเขาเนี่ย ฟะกอลัตยามุฮัมมัด ภรรยาของอบูละฮับมาก็บอกโอ้มุฮัมมัด อินนีละอารจูอายะกูนะชัยฏอนุกะกัดตะรกะกะ ฉันว่า ชัยฏอนของท่านน่ะที่ทอดทิ้งท่านแล้ว คือยิบราเอลที่นำบทบัญญัติศาสนาอัลลอฮ์มาให้รอซูลน่ะ มาเย้ยหยันท่านรอซูลเรียกว่าชัยฏอนเลยชัยฏอนไม่มาหาท่านแล้วทอดทิ้งแล้ว ก็ จนกระทั่ง ท่านรอซูล มีความรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ อัลลอฮ์ก็ลงกุรอานว่าวัดดุฮา สาบานด้วยเวลาสาย วัลไลลิอิซาซะจาและสาบานด้วยยามค่ำคืนที่มืดมิด สาบานว่ายังไงมาวัดอากรบุกวามากอลาสาบานว่าพระเจ้าของเจ้าไม่ทอดทิ้งเจ้าและก็ไม่ได้โกรธเคืองเจ้าหรอกมุฮัมมัด บอกให้รู้ วะซาลิกะดะลีลุนซอฮิรุนอะลากุดเราะติฮิตะอาลา การที่อัลลอฮ์สาบานได้เวลาสาย สาบานได้ยามค่ำคืนที่มืดมิด นั่นแสดงให้รู้ว่าอัลลอฮ์ทรงมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะ พระองค์เป็นผู้ให้เกิดเช้าสายบ่ายเย็น พระองค์ผู้ทรงให้มีกลางวันและกลางคืนเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะเอาอะไรมาสาบานได้ทั้งนั้นสาบานได้เวลาเอาซัดก็ได้ สาบานได้ตลอดเวลา นี่แสดงถึงอำนาจของพระองค์ ส่วน มนุษย์ จะสาบานอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ เพราะ มนุษย์ไม่ใช่ผู้มีอำนาจไม่ใช่ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมนุษย์จะสาบานต้องทำยังไง ถ้ามนุษย์จะสาบาน ต้องอ้างอิงไปหาอัลลอฮ์ คือต้องสาบานด้วยนามของอัลลอฮ์ อาศัยอำนาจอัลลอฮ์ถึงจะสาบานได้ ถ้าไปสาบานอื่นจากนามอัลลอฮ์ ถือว่า เสียศาสนาเลย วะมะนัลยามีนฟิชรอีเพราะฉะนั้น ศาสนาได้กำหนดการสาบานให้มนุษย์ทำไงตะฮกีกุลอัมริเอาตะกีดูฮู ความหมายที่ว่าสาบานในศาสนาก็คือยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจัง และเน้นหนักเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก บิซิกริสมิลลาฮิตะอาลาเอาซิฟะตันมินซิฟาติฮิ คือการสาบานของมนุษย์นี้ต้องกล่าวนามอัลลอฮ์หรือสาบานด้วยคุณลักษณะของอัลลอฮ์ วะลายะกุนลฮัลฟุอิลลาบิซิกริสมิลลาฮิเอาซิฟะตันมินซิฟาติ ถ้าไม่สาบานด้วยนามอัลลอฮ์ ไม่สาบานด้วยคุณลักษณะของอัลลอฮ์ อันนั้นใช้ไม่ได้ และไม่ถือเป็นสาบาน ที่ถูกต้อง กะเกาลีฮีเช่นกล่าวว่าวัลลอฮิฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ วะอิซซะติลลาฮิวะกุดเราะติฮิ ฉันขอสาบานด้วยอำนาจแห่งอัลลอฮ์ วะกุดเราะติฮิฉันขอสาบานด้วยอำนาจแห่งอัลลอฮ์ วะกะซะทำนองนี้กันอัลฮัลฟุบิลมุศฮับหรือฉันขอสาบานด้วยคัมภีร์อัลกุรอานได้ เอาซูเราะติน หรือฉันสาบานด้วยซูเราะห์หนึ่งจากอัลกุรอานได้ เอาอายะตมินฮูหรือฉันสาบานด้วยอายะหนึ่งจากอัลกุรอาน ได้สาบานด้วยอายะกุรอานก็ได้สาบานด้วยคัมภีร์อัลกุรอานก็ได้ สาบานด้วยนามอัลลอฮ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆว่าถ้าสาบานก็กล่าววัลลอฮ์ ฉันขอสาบานด้วยนามอัลลอฮ์ ว่า ฉันขอสาบานด้วยอำนาจแห่งอัลลอฮ์งั้นอย่าไปสาบานว่า ขอให้ฟ้าผ่าตายอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวมุสลิมไม่ใช่อย่างนั้น แต่นี้เมื่อสาบานไปแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อ ไม่ทำตามที่สาบานล่ะ ไปผิดคำสาบาน สาบานไปแล้วว่าจะทำอย่างนั้น วัลลอฮ์ฉันจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้น แต่สาบานไปแล้วไม่ทำตามสาบาน เกิดผิดสาบานเนี่ย จะเป็นยังไง เช่น เขา ไปทวงหนี้เรา นัดครั้งหนึ่งก็ ไม่ได้สองครั้งไม่ได้ คราวนี้ เขาจะเอาเรื่องละเขาเดือดร้อน เราก็เพื่อไม่ให้เขาฟ้องร้องเอาเรื่อง ก็ให้แน่นอนเลยบอกว่า วัลลอฮ์ฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ มะรืนนี้ ฉันนำเงินไปใช้หนี้แน่นอนตั้งใจสาบานแน่นอนเลย เขาจะได้ ไม่เอากฎหมายมาฟ้องร้องเรา ให้เขาสบายใจเนี่ย เอาแหละ แต่นี่พอเกิดสาบานไปแล้ว ถึงวันนัด ก็ไม่เอาไปใช้หนี้ตามนัดจะเป็นยังไง อัลลอฮ์บอก ในอัลกุรอาน ว่า ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์บอกงี้ ลายุอาคิซุกุมุลลอฮุบิลลฆวิฟีไอมานิกุม อัลลอฮ์จะไม่เอาผิดผู้ที่ไม่ได้ตั้งใจสาบาน คนที่ไม่ตั้งใจสาบานนะ อาหรับเนี่ยเป็นธรรมเนียมเลยวัลลอฮ์ติดปากนั่นวัลลอฮ์ไม่ได้ตั้งใจสาบานหรอก วะลากินยูอาคิซุกุมบิมาอักกอตุมุลไอมานแต่อัลลอฮ์จะเอาโทษกับผู้ที่ตั้งใจสาบาน อย่างกับพวกเราเนี่ยถ้าสาบานแล้วต้องตั้งใจสาบานแหละเพราะว่า ตามธรรมเนียมของคนไทยเรา มั่นคงอยู่กับศาสนาอย่างนี้แหละ ฟะกัฟฟารอตุฮูอิตอามุอาชารติมาซากีนะมินเอาสติมาตุตอิมุนอาลีกุม ดังนั้นเมื่อสาบานไปแล้วไม่ได้ทำตามสาบานผิดคำสาบานไปนี่ โทษของมันจะต้องถูกปรับ ต้องจ่ายอาหาร เอาให้กับคนยากจน10 คน อาหารระดับไหนล่ะอาหารมันมีหลายระดับนี่ มินเอาซติมาตุตอิมุนอาลิกุมเอาอาหารธรรมดาที่เราเลี้ยงครอบครัวนั่นแหละ ฐานะของเราเลี้ยงครอบครัวยังไงก็อาหารอย่างนั้นแหละไปให้คนจน10 คน เอากิสวะตุฮุม หรือมิฉะนั้น ซื้อเสื้อผ้าให้กับคนจน10 คน เอาตะฮรีรอกบะ หรือ ซื้อทาส ปล่อยให้เป็นไทยกับตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเรื่องปล่อยทาสไม่มีแล้วนะ ฟะมันลัมยะยิดถ้าหาไม่ได้ หาซื้อทาสไม่มี และ จะซื้ออาหารให้กับ เลี้ยงกับคนจน10คนไม่มี หรือจะซื้อเสื้อผ้าให้กับคนจน10คนไม่มีเนี่ย ฟาซิยามุสลาสติอายามแต่เมื่อผิดคำสาบานไปแล้ว ต้องถูกปรับให้ถือศีลอดชาย3วัน แทนจาก อาหาร10คนจน10คนหรือแทนจากเสื้อผ้าให้คนจน10คน ซาลิกะกัฟฟารตุไอมานิกุมนี่แหละเป็นการถ่ายโทษที่เจ้าผิดคำสาบาน อิซาฮะลัฟตุมเมื่อสาบานไปแล้ว วะฟะซูไอมานะกุมเมื่อสาบานไปแล้วสู่เจ้าจะต้องรักษาสัจจะในการสาบานเพราะเป็นการให้คำมั่นสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กะซาลิกะยุบัยนุลลอฮุละกุมอายาติฮิ กะซาลิกะยุบัยนุลลอฮุละกุม นี่แหละ ที่อัลลอฮ์ ได้แจกแจงให้กับท่านทั้งหลาย อายาติฮีถึงข้อบัญญัติศาสนาของอัลลอฮ์ ละอัลละกุมตัชกุรูน เพื่อสู่เจ้าทั้งหลายจะได้สำนึกในบุญคุณของพระองค์ จะได้ขอบคุณของพระองค์เป็นยังไงล่ะ เพราะ ถ้าอัลลอฮ์ไม่เปิดทางให้ถ่ายโทษบนโลกนี้มันก็ติดตัวไปถึงโลกหน้าก็ต้องลงนรกนะสิ เพราะฉะนั้นเมื่อผิดคำสาบานไปแล้วอ้าว ซื้ออาหารแจกคนจน10คน จะได้พ้นโทษที่ผิดคำสาบานไป หรือจะซื้อเสื้อผ้าคนจน10คนก็ได้ถ้าไม่มีจริงก็ถือบวช3วันนี่เป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ ทรงโปรดประทานให้เราอัลลอฮ์จึงลงท้ายอายะนี้ว่าละอัลละกุมตัชกุรูนเพื่อสู่เจ้าทั้งหลายจะได้สำนึกในบุญคุณของพระองค์ ถ้าพระองค์ไม่เปิดทางให้ถ่ายโทษบนโลกนี้พอผิดสาบานไปแล้วมันทุกข์ทรมานยันตายเลยนะ นี่อัลลอฮ์จะเอาโทษกับฉันแค่ไหนนี่ฉันสาบานไปแล้วไม่ได้ทำตามสาบานจะทำยังไงนี่อัลลอฮ์หาทางออกให้ ดังนั้นอ่านกุรอานเนี่ยอ่านด้วยความเข้าใจแล้วเราจะเกิดการซาบซึ้ง พอเราอ่านถึงละอัลละกุมตัชกุรูน ท่านทั้งหลายจะได้ขอบคุณพระองค์อัลลอฮ์สำนึกในบุญคุณนี่เป็นความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ใช่ไหม ทำให้เราปลดโทษบนโลกนี้ไปได้และไปถึงวันอาคิเราะห์เราก็ไม่ต้องลงนรกละ เที่ยวพิคำสาบานอันนี้ เอาแหละผ่านไปแล้ววัดดุฮาวัลไลลิซาสยามาวัดอักรบุกวะมากอลาผ่านแล้วแต่นี้ วะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลา อัลลอฮ์บอกว่าโลกหน้าน่ะ มันดีกว่าสำหรับเจ้าดีกว่าโลกนี้อีกมุฮัมมัด พี่น้อง ผู้ที่สร้างโลกคืออัลลอฮ์ และเจ้าของผู้สร้างโลกเองเนี่ยแหละเขาบอกเลยเขาว่าโลกหน้ามันดีกว่าเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่า เราเตรียมพร้อม ที่จะเดินทางไปหาความสุขในโลกหน้าเถอะ ทำไมดีกว่ายังไงล่ะ ว่าละดา รุลอาคิเราะห์ค็อยรุลละกะยามุฮัมมัดมินฮาซิฮายาติดดุนยา ลิอันนัลอาคิเราะตะบากิยะตุน ที่ว่าโลกหน้ามันดีกว่าโลกนี้นะมุฮัมมัดเอ้ยเพราะ โลกหน้ามันเป็นโลกถาวร วัดดุนยาฟานียะส่วนโลกนี้เป็นโลกชั่วคราวเท่านั้น อ้าวพี่น้องอยู่ในโลกนี้เนี่ย วันนี้ เรานั่งคุยกันแจ๋วๆบางทีมารืนนี้ ใครสักคนหนึ่งกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ก็ได้ บางทีอาทิตย์หน้า อ้าวเขามาบอกว่า ตายไปซะแล้วถึงแก่กรรมไปซะแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันไปบรรยายกับอาจารย์วิทยา ที่คลองแปด คุยกันแจ๋วๆลงมือบรรยายยังไม่ได้ครึ่งชั่วโมงเลยเขามาบอกคนนั้นตายแล้วถามเป็นอะไร ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเมื่อกี้นี่แหละไปเสียบกับรถ10 ล้ออ้าวตายไปแล้วเพราะฉะนั้น โลกนี้มันเป็นโลกชั่วคราวมันเป็นโลกถาวร แต่โลกขอโทษโลกนี้เป็นโลกชั่วคราวเป็นโลกที่ไม่ถาวร โลกที่ถาวรจริงจังก็คือโลกหน้า ดังนั้นท่านทั้งหลาย ท่านมีเสบียงเพื่อโลกที่ถาวรแล้วหรือยัง ท่านมีอะไรที่เตรียมตัวจะไปโลกหน้าบ้างแล้วหรือยัง วะกอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอัลลอฮุมมะลาไอชะอิลลาไอชุลอาคิเราะห์ ไม่มีความเป็นอยู่อันใดที่แน่นอนเท่าความเป็นอยู่โลกหน้าหรอก ความเป็นอยู่โลกนี้จะเอาแน่นอนอะไรเราอาจจะอยู่ แค่เดือนนี้หรือแค่ปีนี้หรือแค่ปีหน้า หรือแค่เดือนหน้าคือเราบอกไม่ได้ว่าเราจะอยู่อีกกี่วันจะอยู่อีกนานหรืออยู่อีกเร็วแต่แน่ๆเราต้องกลับไปโลกหน้านั้นแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้ ทุกคนสบายใจหรือยัง ว่าเราเกิดมาเนี่ย เราได้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริง เราได้ทำคุณงามความดีกับพระเจ้าที่แท้จริง เรามีเสบียงแล้วเพื่อวันอาคิเราะห์ถ้าใคร ยังไม่มีเสบียงเพื่อโลกหน้าไม่สายเกินไปนะ โอกาสเตรียมตัวของเราโอกาสยังรอเราอยู่ไม่สายเกินไปให้เตรียมตัวซะ วะลาซาฟะยุอตีกะร็อบบุกะฟะตัรฎอ และต่อไปเถอะมุฮัมมัดผู้อภิบาลของเจ้า จะให้จนเจ้าพึงพอใจ สาเหตุของการลงอายะนี้เป็นมาอย่างนี้ ก็ลับนุอับบาส ท่านอิบนุอับบาส รายงานบอกว่า อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกะรอุมมะตะฮู ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวถึงประชาชาติของท่านคือพวกเรานี่แหละ ฟะกอละแล้วท่านนบีก็ขอกับอัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะอุมมะตีอุมมะตีวะบากา โอ้อัลลอฮ์ ขอได้โปรดคุ้มครองประชาชาติของฉันด้วยโอ้อัลลอฮ์ขอได้โปรดคุ้มครองประชาชาติของฉันด้วยแล้วท่านนบีก็ร้องไห้ ฟะกอลัลลอฮุยาญิบรีน อิซฮับอิลามุฮัมมัด อัลลอฮ์ สั่งกับญิบรีลว่า ไปหามุฮัมมัดสิ วัสอัลฮุมายุบกีกะ ไปถามมุฮัมมัดดูว่า ร้องทำไม โดยสาเหตุอันใด วะฮุวะอาลัมโดยความจริงพระองค์ทรงรอบรู้แล้ว แต่อัลลอฮ์ใช้ให้ญิบรีลไปทำหน้าที่ เพื่อให้โลกทั้งหลายได้รู้พฤติกรรมอันนี้ของมุฮัมมัดด้วย ฟะอาตาญิบรีลุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ญิบรีลก็มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซะอะละฮูก็มาถามท่านนบีมุฮัมมัด ก็ได้ความว่า นบีก็เป็นห่วงเป็นใยประชาชาติของท่านเป็นห่วงอุมัตของท่าน ฟะกอลัลลอฮุยาญิบรีล อัลลอฮ์ ก็มีคำสั่งแก่ญิบรออีลว่าอิซฮับอิลามุฮัมมัด ไปบอกมุฮัมมัดนะ วะกุลละฮูไปบอกกับเขาว่าอินนีสนุรดีกะฟีอุมมะติกา ต่อไปเถอะ เราจะให้กับ ประชาชาติของเจ้าจนเจ้าพึงพอใจ วะฟิลหะดีษ ในหะดีษเนี่ยลิกุลลินบียนดะวะตุนมุสตะญาบะห์นบีทุกองค์น่ะการขอดุอาของเขาอัลลอฮ์ทรงรับทั้งนั้นฟะตะอัจญะละ กุลลุนบียนดะวะตะฮูและนบีทุกองค์ เขาก็ อัลลอฮ์ก็รับการวิงวอนขอของเขา และเขาก็รีบวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ วะอินนีอิคตะบะตุดะวะติชะฟาอะตีลิอุมมะตียอมัลกิยามะห์นบีบอกสำหรับฉันเนี่ยนะ ฉันวิงวอน ขอกับอัลลอฮ์ ขอให้ฉันได้มีสิทธิ์ช่วยให้ประชาชาติของฉันได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เถอะในวันกิยามะห์ นี่ แล้วก็นบีขอกับอัลลอฮ์อย่างนี้อัลลอฮ์ก็ให้ ว่านบีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอกับอัลลอฮ์เอาเราเข้าสวรรค์ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่า เราทำตัวอย่างนบีช่วยได้หรือเปล่า อัลลอฮ์ให้สิทธินบีช่วยเอาพวกเราเข้าสวรรค์ แต่ถ้าเราทำตัวอย่างชนิดนบีช่วยไม่ได้นบีก็หมดหวังหมดความสามารถจะช่วยนะ อ้าวยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเราเนี่ย สนิทสนม กับรัฐมนตรีศึกษา จะเอาเราเข้าเป็นครูที่ไหนก็ได้ แต่บังเอิญ เราเป็นคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ถามว่าเขาช่วยเอาเราเข้าเป็นครูได้ไหม เข้าไม่ได้เพราะเราอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นี่แหละ เราจะต้องทำตัวอย่างชนิดนบีช่วยได้วันนั้นอัลลอฮ์เปิดโอกาสให้ท่านรอซูลเราช่วยเหลือเอาเราเข้าสวรรค์ได้ นี่ทำตัวยังไงล่ะที่นบีช่วยเราเข้าสวรรค์ได้ ท่านรอซูลบอกว่าอย่างนี้พี่น้องฟังให้ดีดิ มังกอละฮีนะยัสมะอุนนิดา ใครเมื่อได้ยินเสียงอาซานแล้วเขาก็รับอาซาน อัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะอวะติตตามะวัสศอลาติลกออิมะอาติมุฮัมมัดนินวะซีละฮ์วัลฟะฎีละฮ์วับอัซฮุมะกอมัมมะฮ์มูดันิลลซีวะอัตตะฮ์ มา ดุอารับอาซานต้นนี้นะ ใครดุอารับอาซานต้นนี้ฮัลลัตละฮูชะฟาอะตียอมัลกิยามะฮ์วัลกิยามะฮ์อัลลอฮ์ท่านนบีบอกอัลลอฮ์อนุญาตให้ฉันช่วยเอาเขาผู้นั้นน่ะเข้าสวรรค์ รอวาฮุลบุคอรีอันนี้เป็นหะดีษบุคอรี อ้าว จะให้รายละเอียดสักนิดหนึ่งพี่น้องครับ เวลาได้ยินเสียงอาซานเนี่ย หลายคนไม่รู้เรื่องไม่ได้ให้ความสำคัญเลย เรื่องจริงมีความสำคัญมากนะ มันมีผลกับเราที่จะทำให้เราไปอยู่ในสวรรค์ เพราะ คนที่อาซานน่ะท่านนบีบอกวะละฮูมิสอัจริมันศอลามาฮูเขาได้กุศลเท่ากับทุกคนที่มาละหมาด ส่วนคนที่ไม่ได้อาซาน คนที่ได้ยินเสียงอาซานนั้นฟะกูลูมิสลามายะกูลุลมุอาซิน ให้กล่าวรับเหมือนกับคนอาซานเลยสิได้ผลบุญเท่าทุกคนที่มาละหมาดเหมือนกัน ท่านได้ยินเสียง อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรเราก็อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ รับเหมือนนี้แหละอิลลาฟิลฮัยอะละตัย เว้นแม้แต่ถึงฮัยอะลัสศอลาห์ให้รับว่าลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ฮัยอะลัลฟะลาห์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์นอกนั้นรับเหมือนกันหมดเลย เมื่อรับจบแล้วให้กล่าวอัลลอฮ์พอสุดท้ายนะลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วก็รับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด1 2อัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะอวะติตตามะฮ์วัสศอลาติลกออิมะฮ์อาติมุฮัมมัดวะซีละวัลฟะฎีละฮ์วะบอะซุมะกอมะมะฮ์มูดันลิลลซีวะอัตตะฮ์ 3ให้ขอดุอาให้กับตัวเอง อานัสรายงานบอกว่าท่านนบีบอกว่าดุอาตรงนี้แหละอัลลอฮ์ไม่ผลักกลับแปลว่าขอดุอาตรงนี้ขอแล้วอัลลอฮ์รับเลยขอด้วยภาษาไทยนี่แหละ งั้น รับไปสมบูรณ์เลยนะศอลาวาตท่านนบีอัลลอฮุมร็อบบะฮะดีปติตามะ3ก็ขอดุอาให้ตัวเอง และใครปฏิบัติอย่างนี้ฮัลลัดละฮูชะฟาอะติยอมัลกิยามะห์นบีบอกว่าถึงวันกิยามะห์อัลลอฮ์อนุญาตให้ฉันเนี่ยช่วยเขาผู้นั้นเข้าสวรรค์ พี่น้องครับ ใครเคยเป็นอย่างนี้ไหม พอได้ยินเสียงอาซานไม่เห็นสนใจ เคยนึกไหม คนกาเฟรเนี่ยนะ ได้ยินเสียงอัลลอฮ์เขาไม่สนหรอก แต่อัลลอฮุอักบัรอัลลอ ฮุอักบัร คนกาเฟรก็ไม่สนหรอกเสียงอัลลอฮ์ แต่นี้มุสลิมได้ยินเสียงอัลลอฮ์ก็ไม่สนบ้าง ถามว่ากาเฟรกับมุมินเนี่ยมันต่างกันตรงไหนล่ะ และ เสียงอันเนี้ยไม่ใช่เสียงธรรมดาเสียงที่เรียกไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นต้องจำเอาไว้เลยว่าต่อไปนี้เมื่อได้ยินเสียงอาซานแล้ว ท่านนบีทำเป็นตัวอย่างอาอิชะห์รายงานบอกว่า ในขณะที่รอซูลกำลังสนทนาอยู่กับพวกเรา พอเสียงอาซานดังขึ้นเนี่ยเหมือนไม่รู้จักกัน ท่านหยุด รับอาซานเลย เมื่อรับอาซานจบแล้วใครจะคุยอะไรก็คุยกันต่อได้ ถ้า ไม่ลำบากเกินไปอ่ะพี่น้องต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำเลยแหละพี่น้อง กำลังจะคุยอะไรก็ช่าง พออัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร ทุกคนหยุดคุยหมดเลยตั้งใจรับอาซาน รับอาซานเสร็จจนดุอารับอาซานเสร็จเรียกดุอารับบังชาวบ้านเรียกงั้นนะ แล้วก็ค่อยคุยอะไรกันต่อไปให้ทำอย่างนี้เถอะ เพื่อให้ลูกหลานได้ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้และผลตอบสนองก็คือวันกิยามะห์ รอซูล ช่วยเอาเราเข้าสวรรค์ในวันกิยามะห์ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ นี่แหละที่อัลลอฮ์บอกว่า วะลาซาฟะยุอตีกะร็อบบุกะฟะตัรฎอ ต่อไปเราจะให้จนเจ้าพึงพอใจ พระผู้เป็นเจ้าเจ้าจะให้เจ้าพอใจคือให้เจ้ามีสิทธิ์ช่วยเหลือเอาอุมัตของเจ้าเข้าสวรรค์ไงล่ะ งั้น ถามว่าทำตัวยังไงรอซูลถึงจะช่วยเข้าสวรรค์ได้นี่แหละดังได้อธิบายมาแล้วนี่แหละ